แสดงนะครับขอให้แต่ละสี ที่ไม่ได้แสดงนะครับเงียบก่อนนะครับ
ใช่ค่ะและลำดับต่อไปจะเป็นสีฟ้าสีฟ้าเตรียมตัวนะคะ
เฟืองเมืองสลาย มีวินั
โอเคค่ะ
ย เรา
พบกับลีสแตนและกองเชียร์สีเขียวค่ะ
ในศักดิ์ เราภูมิใจ และฝันใฝ่ ในความดีเอ่ยสุขชีวีสุขกายใจ ขาว น้ำเงิน
มาดันบอส3 4ดอนบอสโก ฟูเฟืองเรืองสวัย มีวินัยเรารักในศักดิ์ศรี เราภูมิใจและฝันใฝ่ในทางดี สุขชีวิตสุขกายใจขอดำเนิน สำนึกขององค์ชาติบ้านเมือง งามประเสริฐเรื่องวินัยใจเจริญคุณธรรมเลิศล้ำทำใจเกิดการดำเนินเพื่อชีวาด้วยเมตตาธรรม อันสถานการศึกษาขนาดจารย์กิจการดูเลิศล้ำน้ำสดใส การกีฬาเก่งกาจไม่เกรงใคร ดนตรีเพื่อจับใจใครมาเทียบพวกเราพร้อมน้องพีภูมิใจยิ่ง สถานศึกษาพันนิ่งเมืองอุดรแพทย์และทำปัญญาเป็นอาภรณ์เพื่อขจรไปตลอดทั้ง สู้เขา3 4สู้เขา ชัยชนะ อย่าลดอย่าละ มานะเข้าไว้ อดทน และมีวินัย เอาชิงเอาชัย มาให้สีเรา สู้เขาชัยชนะอย่าลดอย่าละมานะเข้าไว้อดทนและมีวินัยเอาชิงเอาชัยมาให้สีเรา เย้ยฟ้า3 4เย้ยฟ้า ท้าดิน กล้ายิง ถึงสวรรค์ ปิดนรก เปิดสวรรค์ เทวดา ลงมาเชียร์ เย้ยฟ้าท้าดินกล้ายิงถึงสวรรค์ปิดนรกเปิดสวรรค์เทวดาลงมาเชียร์ เย้ยฟ้ายอดเยี่ยม3 4ยอดเยี่ยม ยิ่งใหญ่ เกรียงไกร สีเขียว ยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่เกรียงไกรสีเขียว ลงสนาม3 4ลงสนามลงสนามลงสนาม3 4ลงสนามด้วยความสง่าเก่งหน้าเหนือใครเรามาเชียร์มาชิงเอาชัยไม่มีใครหานสู้เรามาเชียร์เป็นแรงช่วยด้วยใจของเพื่อนของสีเขียวจะได้ของความเป็นหนึ่งเหนือใครความเป็นหนึ่งเหนือใครความเป็นหนึ่งเหนือใคร พวกเราคณะผู้นำเชียร์และสแตนเชียร์สีเขียวขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ3 4สีเขียว สีเขียว